มื้อนี้กลับมาพ้อกันเช่นเดิมนะคะ มาพ้อพี่พ้อน้องนะคะ ที่พี่น้องเฮ็ดคลิปลงมาบอกพี่บอกข่าวบอกน้อง มื้อนี้วันที่ 1 นะคะ บอกนี้วันที่ 1 ธันวานะคะ พ.ศ. 2564 มื้อนี้ไอ้เข็มอีไปงาน ทีมงานสาวน้อยที่บ้านแพงไปเปิดทุกคนนะคะ แม่เข็มบ่ได้ไปนะคะ พี่น้องบ่ได้ไปเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องเป็นกำลังใจใส่กันนะคะ ตอนนี้ก็นอนเล่นนะคะ นอนเล่นอยู่ที่บ้านนะคะ สัญญาณชัดเจนไหมคะ สัญญาณเน็ตชัดเจนไหมเอ่ย พี่น้องชัดเจน ถ้าชัดเจนก็ ถ้าผู้ใดอยากไลฟ์สดผู้ใดจะ เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดมื้อใด เดี๋ยวจะมาบอกมาแฟนคลับ FC รู้จัก ที่ว่าเอ้ากับบ่ได้ เพิ่งตื่นครับพี่น้อง เพิ่งตื่น ไอ้เข็มกับมนต์ใจไปใส่ติ มาทักทายกับแฟนคลับไหม เนี่ย กำลังทักทายเนี่ย มาทักทายนะคะพี่น้อง เฮ็ดคลิปนะคะ มาสวัสดีพี่น้องเองนะ พี่น้องกำลังเบิ่งนะคะ พี่น้องกำลังเว้าเนาะ กำลังไป กำลังมีอาชีพทำอะไรอย่างเนาะ ตอนนี้กะแม่เข็มกะได้ตื่นแต่เช้าพี่น้อง ได้บันทึกบันเตียงแล้วนะคะ บ่ได้ไปลอกไปลำนะคะพี่น้อง มื้อนี้กะลงตู้กลับไปเฮ็ดของเราเนาะ นะคะ ขอบคุณนี่พี่น้องนะคะ พี่น้องกำลังตื่นเช้านะคะ พี่น้องกำลังตื่นแต่เช้า อีไปตลาดนัดกินข้าวนะคะ พี่น้องตื่นประมาณก็ 8 โมงนะคะ 8 โมงครึ่ง ก็เลยลุกขึ้นมานั่งคุยกับแฟนคลับ FC ก่อนนะ บัดนี้มาไลฟ์สดบ่ได้นะครับพี่น้อง มาบอกแฟนคลับ FC ว่ารู้จัก รู้จักว่าแม่เข็มมาไลฟ์สดเด้ ยังคือบ่ไลฟ์ ไลฟ์สดบ่ได้ครับพี่น้อง ขอให้กำลังใจกับพี่น้องได้หลายๆ ให้ความร่วมมือ เจลล้างมือให้สะอาดนะคะ พี่น้องกินข้าวแต่ข้าวกับมา มื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดต้องในหัวใจของลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณน้องการ ขอบคุณสนับสนุนที่ว่าแม่เข็มกำลังเฮ็ดคลิปบอกพี่บอกพี่น้องนะคะ อันนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ